ผู้ด้อยโอกาสกันที่จังหวัดเชียงรายค่ะ ล่าสุดนะคะทางด้านของเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย ได้ส่งมอบแว่นตาในโครงการแว่นตาสภากาชาดไทยให้กับผู้พิการ ผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาส ในพื้นที่ตำบลนางแลโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ทางด้านของนางดวงจิตปรัชกุลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย และสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย ได้ลงพื้นที่ค่ะไปมอบแว่นสายตาของสภากาชาดไทย ให้กับผู้ที่ได้รับการคัดเลือกจำนวน หนึ่งร้อยสิบ ราย ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลนางแลค่ะ ตามโครงการแว่นตาสภากาชาดไทยให้กับผู้พิการ ผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาส โดยไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายด้วยนะคะรวมถึงมีการจัดอำนวยความสะดวกค่ะ เพื่อเป็นการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันความเสี่ยงจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ
สำหรับการมอบแว่นสายตาในครั้งนี้นะครับก็เป็นการดำเนินการตามโครงการแว่นตาสภากาชาดไทยให้กับผู้พิการผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสซึ่งสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงรายได้รับการสนับสนุนแว่นตาจากศูนย์จักษุมาตรและแว่นตาสภากาชาดไทยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยนะครับเพื่อที่จะนำไว้ใช้ในการดำรงชีวิตสำหรับผู้ที่มีปัญหาทางด้านสายตาโดยจังหวัดเชียงรายมีผู้ที่ได้รับคัดเลือกในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงรายเนี่ยทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบรายด้วยกันครับก็ยินดีด้วยนะครับที่ท่านจะได้มองเห็นอย่างชัดเจนด้วยแว่นตาจากสภากาชาดไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพัก